เอาน้ำโมทางไป
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเขียนก่อนเราค่อยว่ากัน เขียนก่อนค่อยว่ากันนะโชคดู เอฟ ซี ทั้งหลาย ไว้มีโอกาสเข้ามาเจอกันนะคนที่ดูไลฟ์สดอยู่ โอ้โหเขียนแบบแน่แนวมาก เออมา อะไรวะเนี่ย บาง เขียนว่าอะไรวะ
บารมี
ฮะบารมี เงินเงินโอ้โหทำงานอะไร
ไม่ได้ทำทำ
ฮะ
ทำสวน
ทำสวน
ยาง
สวนอะไร
สวนปาล์มสวนยาง
สวนยาง
ปลูกทุเรียนด้วย
ปลูกทุเรียนด้วย ถือไว้นี่อ่ะหน้ามานะเปิดแมส แบมือ หลับตา หลับตา หลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภวายมาราชาโนทวส อืม อืมโอ้ยเอ้ยเอา เอาเปิดเปิดเปิดลำโพงเออเออ เออ โอ้ยหอกหักเออ เออเอาลงเออเออเออเอ้ยโอ้ย เออ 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 เอ้ยโอ้ย โอ้เอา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 โอ้ยเอาเดี๋ยวกูเปิดเพลงให้โอ้ยแหม หอกหักว่าแสงคองเงานะรอก่อนแล้วกันมึงเอา เอา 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 โอ้ย หอกหัก ไม่เข้าวะเอา ไม่เปิดดิ เอา โอ้ย เอา เอา แม่ เอาไอ้เหี้ย อะไร เอาเอา เอาโอ้โหอีห่า
เล่นน้ำมาสงกรานต์
กูว่าได้เล่นน้ำแน่เว้ย อ่ามามาเชลสุดยอดไหม โอ้โห
หิว
ผิวอ้วนผิว โอ้โห ไอสัตว์แม่งเต้นทันจังหวะดนตรีเลย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไปเรียนเต้นมาจากไหนวะ ปลดปล่อยปลดปล่อย อ้าว โอ้ เออเอา เอา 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 เออ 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 เอาเลื้อยหน่อยไหม เลื้อยไปหน่อยอย่าเลื้อยมาหากูเลื้อยไปนู่นเลื้อยไปนู่นเลื้อยไปโอ้ยเลื้อยเลื้อยไปเลื้อย เลื้อยกิ้งไปเฮีย เลื้อย เอา เอาเต็มที่โอ้ย เอา อีห่า เอาโอ้โหยโอ้ยเอามึงดังแล้วมึงดังแล้ว เออ โอ้โหอีสัตว์หมดสภาพเลยเออยังไม่พอ เอามึงดังแล้ว เออ เอออีนี่ขำเลยมาด้วยกันเอาอีกเอาอีกเอา เอา โอ้โหไปนู่นเลยไป ไป มานี่อีก มานี่ โอ้ยแหมเปิดเปิดเพลงเปิดเพลงอีกกดกดกดไอสัตว์พวกโทรมาอีกแล้ว เออ เอา โอ้โห หลบหน่อยโอ้มานี่มา มึงเก่งมานี่เออโอ้โห โอ้ยมามานี่อีกยางไหนสายยาง มา สายยางหน่อยสายยาง มา มา มานี่มา มา มาเร็ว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 โอ้มา มา มา อยู่นี่มา โอ้โหเอาเต็มที่โอ้โหสายยางอยู่ไหนจะเก็บสายยางกันทำไมวะมา โอ้ย โอ้ย มา มา เอามึง จะเก็บสายยางกันทำไมวะมา เออ เอา สายยางกูกูว่ากูไม่ได้ให้เก็บนะมาเอาน้ำมาขวดนึงมา
ขวดน้ำเลยขวดน้ำน่ะ
มา
ตรงนั้นแหละขวดน้ำพี่
เอามาให้อาจารย์เช็ดตำหนักค่ะ
เออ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 
มาเลยพี่ฉีกมาเลย
เอา เอา โอ้โหเฮียแม่งเก็บทำไมวะสายยาง เอา เอามาอีก มาเอามาอีก โอ้โหไอ้ฮะ เอาฉีดเลย สายไม่ต้องไอ้นี่หรอกเก็บหรอกไม่เข้าใจจะเก็บกันทำไม เอา มึงดังแล้วเอาอีกเอาให้เต็มที่ สงกรานต์ไอ้เหี้ยเล่นสงกรานต์ เอามึง ฉีดเลยเอามึงใครฉีดก็ฉีดเลยเอามา แม่เอา เอา แม่ โอ้โหไอ้เหี้ยน้ำทำไมน้ำไหลแค่นี้วะเนี่ย เออ น้ำไม่ไหลเลยเอา เออ พอเอา น้ำไม่ไหลกันเอา เอามึงเต็มที่เอา ดังแล้วมึงดังแล้วนะพญานาค ว่า เนี่ยแหละที่บอกว่าสายยางพญานาคมันชอบเล่นน้ำ ใครที่มีพญานาคบูชาอยู่นะพยายามน้ำอย่าให้ขาดนะรู้ป่ะ น้ำเนิ้มอย่าให้ขาดรู้ไหม เออเอาปลดปล่อยปลดปล่อย แม่ โอ้โห ไม่ต้องโทรมาหากูนะกูกำลังไอ้นี่อยู่ เมียใครวะ เพื่อนใครเพื่อนใคร ญาติ เออเป็นไงดังแล้วนะเพื่อน ดึงดึงดึงโอ้ยไอ้หวยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห แหมชอบ โอ้ยสุดยอด เอา อะไร มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรเนี่ย ฮะ ทำไม มึงเป็นอะไรเนี่ยกูสัมภาษณ์หน่อยดิ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกเป็นยังไง ฮะมึงทำอะไรลงไปเนี่ย มึงอายคนชุมพร โอเคนะไปไปไปเปิดได้เฉย เปิดแล้วจะได้ไม่แน่นเนี่ย ทำอะไรมึงเอ้า ยังอีกเหรอ มึงจะเอาอีกหนึ่งบทเพลงเหรอ ยังจะเอาอีกเหรอ สะใจยัง ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนไอ้เหี้ยลอยขึ้นมา ไป ไอ้เหี้ยแม่ง กูบอกกูบอกแม่งสยองอ่ะเอาไว้ สยองอ่ะ ญาติอยู่ไหนวะ ญาติมานี่ดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวหาว่าหน้าม้าอีกเนี่ยกูญาติมาญาติ มานี่เออให้เขาศึกษาดูมานี่เออ กูจะบอกด้วยมึงเปิดแมสออกเลยกูจะบอกด้วยว่าว่ายังไงรู้ป่ะ มึงไปเอาบูชาเอาพญานาคมาบูชารู้ป่ะ
อาจารย์ ค่ะ
เออแค่นั้นแหละมันคือสายยานสายยานหนึ่งที่อยู่ในร่างเขาแค่เปิดเรียกแค่เปิดแล้วปลุกออกมาแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เออแค่รู้เขามาคือเขาอยากมาเขาอยากมาแล้วก็ให้เขาออกมาออกมาก็อย่างภาพที่เห็นนั่นมา
ค่ะ
คนคนคนดีๆอ่ะใช่ไหมคุยกันรู้เรื่องอยู่อ่ะอยู่ดีเป็นอย่างนั้นได้ไง
อยู่อยู่ที่บ้านเขาก็เป็นอาจารย์
อืมใช่ไหม
เป็นหลายครั้งแล้ว
เปิด
<laughs> แต่ว่าไม่
เนี่ยเปิดให้เขา
แต่ว่าไม่เคยเจออยากให้เจออาจารย์ไง
สายยาน ไม่ ยังไม่เคยเจออย่างผมใช่ไหมนี่เจอวันนี้นี่คือสุดแล้วใช่ไหม
<laughs> สุดๆแล้ว
อันนี้สุดใช่ไหม
สุดแล้ว
แล้วบอกแล้วเปิดมันไม่ให้มันแน่นไง
ค่ะ
เปิดให้มันแบบว่าให้มันสุดๆอะ
ให้มันให้มันสุดๆอะ
เออมันสุดแล้วมันก็โอเคแล้วแหละ
ค่ะ
มันให้เขาปรับกับเขาอะ
ค่ะ
มาจาก
ชุมพรค่ะ
ชุมพรอำเภออะไร
สวี
สวีหน้าม้ากูปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไอ้นี่แม่งกูเห็นนั่งขำ นั่งขำอยู่มึงดังแล้วอยู่สวีเหรอ
เหรอหยบมาด้วย
อะไรนะแอบมาแอบผัว บันไลแล้วไอ้เหี้ยผัวเห็นกูไม่ให้เข้าบ้านแล้วมึง อีพันธุรัตน์ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งหุ่นมึงนี่ไม่น่าเป็นหน้าอะไรไอ้สัตว์มันก็เป็นพันธุรัตน์อีห่า ดังแล้ว เรียบร้อย นะเอามาเชิญเอานี่เอาไมค์กูไมค์กูไมค์กู เอามาเสริมดวง